ขายออกเป้าขายออกเป้า
ซื้อไหมซื้อไหมไม่ซื้อบอก
ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อเลยว่ะพี่ทำไงเดียวพี่ไม่ซื้อเลยว่ะ
ซื้อเลยไม่
ได้จัดให้ ไม่ซื้อแต่ไม่ซื้อ
ไอเสื้อเงินเสื้อเออทุบทุบทุบอีกพี่คนนึงไอเสื้อเงินด้วยไอเสื้อเงินมันเอาพี่ว่ะเออเอออัด อัด พี่อัดอีก
มีไหมมีไหม
พี่
ไอ้มันมันวิ่งไปนู่นแล้วไกลๆอ่ะ
วิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยมันสู้มันสู้ไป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 
พี่ทุบพี่ทุบก่อนพี่ทุบก่อน
ล่วงแล้ว
หมายถึงมัน
กูเนี่ย
<laughs> โดนตบเว้ยโดนตบ <laughs> พี่โดนตบเว้ย
ตำรวจแถว
นี่อย่าเฮ้ย
ร้านกระป๋องสี
พี่พี่ตำรวจข้างหลังใช่ป่าวะ ใช่แหละดูออกพี่
กูไปละตรงนู้นมึงอยู่กูไปก่อนละ
ไอ้โมไปคุยกันเองแล้วไปแล้ว
กูไปละ
พี่แล้วประเด็นคือโดนล้อมสองคันแล้วน่ะ นี่พี่
จะซื้อไม่ซื้อจะซื้อไม่ซื้อ
ถ้าคนนี้ไม่ซื้อทุบเลยนะพี่นะ
จะซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อกูวัด เออมันซื้อมันซื้อ
ยอดยอด
ไอ้เหี้ย มันเล่นกูอะ เฮ้ยตำรวจมาตำรวจตำรวจมาตำรวจมา กูตื่นเราไม่ต้อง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 กูรู้พอดีรู้พอดีรู้พอดี
สวัสดีครับชาวโลกชาวโลก
ว่าไงจ้า ไปแล้วจ้า
นี่เร็วชาวโลกมาแล้ว
มาตรการแปดนี่มาตรการแปด
มาตรการแปดพี่ไม่ต้องตื่นเต้นไปพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันลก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 
นี่ไงพี่มีอะไรคันจ้า
แต่เหมือนมาตรการสองจุดห้าเลย
ไปมาตรการสอง
ไอ้ ทำอะไรอ่ะ ไอ้ยี่สูตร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  เออ
สูตร สูตร
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดว่ะไปแล้วไปแล้ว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 
เฮ้ย เอาเลย
หลุดได้ไงวะ สูตร พี่หลุดได้ไง
ไอ้เหี้ยตำรวจคงงงอ่ะ
ชนต้นไม้อยู่ดีหลุดเฉย
ซื้อไหมมันซื้อไหมมันซื้อไหม
เออพี่ตำรวจมาพี่พี่ดีเร็วเร็ว
กูไปละ
พี่ดีแล้วเข้าโอ้ยประตูเลย พี่มาตรการสองเลยอะประตูหลุดประตูหลุด ประตูหลุดประตูหลุดมาตรการสองพี่
ปัง โอ้เขาจะจะสาว
ไปแล้ว
ในมือโปรดจำน้ำเขียวให้พร้อม เออเฮ้ยลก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 
ไปแล้ว
เจอกัน เฮ้ยยังเห็นตัวอยู่ซ้ายไปซ้ายไป มันจะเห็นนะแป๊บนึง ไปไปซ้าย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  จอด ไปตรงไป
ไปแล้ว
เออเอาเรื่องว่ะ แม่ อันนี้มันมินิมือหนึ่งจริง
สุดยอดสุดยอด ดูดิ สามคน
วิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่ง
จริงเหรอ ก็จำลองไม่หรอกพี่
อืม
คอสเพย์คอสเพย์
สวัสดีครับคุณตำรวจ
แค่แค่ตรงนี้เลย
เขาวอเขาวออยู่วอเนี่ยขอเจ็ดร่วมอยู่ขอเจ็ดร่วมอยู่
เห็นรถผู้หญิงเมาอะไรก็โกยแนบเลย
เชื่อกู เออ มาแล้ว ใช่หรือเปล่านะ
เจอครับพี่
เจอ เจอครับพี่เจอครับพี่ ไปแล้วไปแล้ว เจอครับพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เจอครับพี่
ตรงนี้ฉีกไม่ได้ ออกซ้ายนี่ได้ เออตรงไปตรงไป ที่ตกรถแตก
เฮ้ยยอดยอดมารับหน่อยดิ
ได้ได้ได้ไป
ยอดเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้าแบบแกล้งเข้าไปบ้านแล้วแบบ แบบให้ตำรวจไล่กูแล้วแล้วมึงเอาขึ้นปั๊มได้ไหม
แล้วพี่ไปแล้ว
คือมันไปแล้วพี่รอเลยไม่ต้องรีบบอกมันไม่ได้แล้ว
ใช่ไป ใช่ไปมาหากูจะแหละ ไป
มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
โอเคมาหากูแล้วไอ้ยอดไอ้ยอดนี่เข้าไปเอาแล้ว
เออเออเออ
ไปทางร้านตัดผมมาพี่
ใช่มันไล่ไล่นี่แล้ว เวแล้วไอ้ยอดไปเอาชุดปั๊มแล้ว
กูแตก
ทำไมแตกอ่ะ ไปเอาที่ปั๊มฟังกูก่อน อ้า โอ้ยโคตรหนัวเลยโอ้ my god สู้ตายโว้ย เฮ้ยอ้าอ้า อ่าใกล้แล้วแหละ อ่าอยู่แถวชายหาดเออไปเอาไอ้ยอดแตกอีกแม่งเอ้ยใครไปเอาคุณปั๊มวะเนี่ย
แตกตรงไหนอะพี่
ใคร
ยอด
อย่าอ้าอ้าอย่าเข้ามาคุณตำรวจอ้าอ้า เอื้อ เอื้อหนีไปเจ้าจ้า
พี่
อย่างผมเนี่ยคุ้ม
ใช่แต่ไม่ได้คุ้มข้างเขา
ผมไม่ได้คุ้มข้างเว้ยผมแค่เป็นไบโพล่านะ
ไบโพล่า
อ้า อ้า อย่าอย่าอ้า อย่าครับอ้า ไอ้เหี้ยไอ้แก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  ไม่นะเหี้ย อีกหกที่มันอยู่ไหนเนี่ยอีกหกที่มันอยู่ไหนเจ๊ช่วยด้วย เจ๊ช่วยด้วย พวกคุณผู้หญิงช่วยด้วย
เขาเป็นคนบ้านะ
คุณตำรวจครับครับ
ครับ
นักเรียนตำรวจ
ปล่อยเปิด
ถ้าตื้นถ้าเกิดพี่ตื้นใช่ไหม มันก็มันจะไหม้แค่ข้างบนถูกปะล่ะ ใช่ ก็เลยมาทดแทนส่วนที่มันตายได้อะมันก็จะ
หมดแล้ว
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาไปหาหมอดิ
ไปแล้ว อ้า อ้าไม่ไปแล้ว
อะไรอีกเนี่ยเราอะฮะ ฮะ
ไอ้ ไอ้หมอบำบัดก่อน
อะไรอีกอะเราอะฮะ
โอ้จะวิ่งข้ามไปฝั่งโน้นซะหน่อยโอ้โหเอ้ย
ไม่กินวุ้นเส้น
น้องคุณเป็นคนบอก อืม
พี่ไม่ต้องพูดอะไรพี่ยอมรับซะเถอะ
เออยอมรับไปเถอะ ถ้าโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาคุณ
ฉันอยู่โรงพยาบาลมาเป็นเดือนแล้วนะพี่
เออ ฟังผมให้ดีๆนะหนึ่งนะก่อความวุ่นวายพื้นที่สาธารณะนะ สามพันดอลลาร์จำคุกยี่สิบวัน สองทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ นะ ปรับสี่พันดอลลาร์จำคุกสามสิบวัน สามอันนี้คือข้อหาร่วมนะก็คือขับรถโดยประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ปรับ
โอ้คุณวินขับรถยังไงวะ
ห้าพัน ข้อหาร่วมไงข้อหาร่วมไง
โอ้ ไม่ผิวเลยว่ะ
จำคุกยี่สิบวันนะ
ก็ขับรถ ก็พี่แตกไงก็เลยบาดเจ็บ
หรือร้อยเข็มขัดใช่ไหมล่ะ อืม สี่นะครอบครองกัญชาขวดหนึ่งขวดนะปรับห้าพันดอลลาร์เอ้ยปรับห้าร้อยดอลลาร์
ก็บอกแล้วไงผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกแต่ผมไปขายเขาแล้วเขาไม่ซื้อของผมผมเลยโมโห
จำคุกห้าวัน อื มแล้วก็ห้าอย่างสุดท้ายพกไม้เบสบอลนะปรับสามพันดอลลาร์ไม่มีจำคุก ยอมรับทุกข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ
อืม ก็ได้
ครับถือว่าคุณยอมรับเนาะ
รับเถอะ
อืมโอ้โหไม่งั้นนาน
ฉัน ฉัน ฉันอยู่มาจะปีแล้วเนี่ย
นานมาก